ค่ะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะมาดูทางด้านของรัฐบาลค่ะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะตอนนี้จ่ายไปแล้วเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทด้วยกันนะคะโดยการโอนเข้าบัญชีให้กับผู้ที่ประสบภัยชายแดนมากกว่า
ค่ะ
สองแสน ครัวเรือนแล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านบอกว่าประชาชนที่ต้องอพยพระหว่างการเกิดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ได้ทยอยได้รับเงินเยียวยาแล้วนะคะโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.เนี่ยเขามีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็จัดส่งข้อมูลผู้ประสบภัยให้กับทางธนาคารออมสินเพื่อดำเนินการโอนเงินตามมติคณะรัฐมนตรีก็คือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาก็เป็นไปตามเงื่อนไขปภ.เนี่ยโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แล้ว สาม ครั้ง โอนเงินสำเร็จนะคะ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือนด้วยกันอยู่ระหว่างการรอโอนอีก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนนะคะ แล้วก็ยังคงมีครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับเงินเนื่องจากว่าลงทะเบียนพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีมีปัญหาตกหล่น
ค่ะ
ก็อีกประมาณ หกพัน ครัวเรือนด้วยกันค่ะ โดยจะมีการโอนเงินนะคะ ก็คือครั้งที่สี่เนี่ยเมื่อวานนี้ เก้า ตุลาคมที่จังหวัดศรีสะเกษบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดตราด ส่วนวันนี้จะเป็นครั้งที่ห้านะคะ วันที่ สิบ ตุลาคมชาวจังหวัดจันทบุรีที่อยู่ตามชายแดนนะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินเยียวยาให้ค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่ประสบภัยแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาใน เจ็ด จังหวัดนะคะปภ.เขาเปิดให้ลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ฟังสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนแล้ว
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินก็ไม่ต้องตกใจไป อาจจะเป็นว่าเพราะว่าข้อมูลท่านไม่ครบไม่สมบูรณ์พร้อมเพย์มีปัญหาไหม
ค่ะ อืม
อ้าวไม่ต้องห่วงธนาคารออมสินแล้วก็ปภ.เขากำลังเร่งตรวจสอบแล้วก็อัปเดตการช่วยเหลือให้เร็วที่สุดอยู่นะคะโดยสามารถตรวจสอบสถานการณ์เงินได้ด้วยตัวเองเพียงแค่ท่านเตรียมระบุหมายเลขบัตรประชาชนที่เข้าไปที่เว็บไซต์ของปภ.แล้วก็เข้าไปนะคะเว็บไซต์ปภ.ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเลือกหัวข้อตรงนี้ได้แล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนของเราไปข้อมูลจะขึ้นมาว่าท่านได้รับเงินไหมถ้าไม่ได้รับเพราะอะไรอาจจะติดขัดตรงไหนลองเข้าไปเช็คดูนะคะซึ่งที่ผ่านมาค่ะสี่ครั้งที่ผ่านมาที่เรามีการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ภาพรวมนะคะท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยท่านก็พอใจกับผลการดำเนินงานที่สามารถที่จะโอนเงินเยียวยาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงนะคะส่วนครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับเงินอ่าตรงนี้ก็อย่างที่บอกอาจจะรอนิดนึงให้ข้อให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะแต่ยืนยันว่าไม่ทิ้งแน่นอน
ค่ะ อืม
รัฐบาลไม่ทิ้งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแน่นอนนะคะ